สวัสดีครับผมชื่อบอลนะครับผมปัจจุบันเป็น Senior Software Engineer อยู่ที่ Agoda นะครับมีประสบการณ์การทำงานในด้านซอฟต์แวร์มาประมาณ 3 ปีครับผม Microservice ก็คือ Software Architecture Pattern รูปแบบหนึ่งนะครับผมซึ่งในตัว Service เนี้ยประกอบไปด้วย Service ย่อยๆซึ่งในแต่ละ Service ย่อยๆอะครับผมสามารถทำงานจบได้ด้วยของตัวมันเองนะครับผมสามารถทำให้ทีมพัฒนาได้เร็วขึ้นนั่นเองนะครับตัว Microservice มีความสำคัญเพราะว่ามันสามารถทำให้เราพัฒนา Service ได้เร็วขึ้นนั่นเองนะครับผมเนี่ยเราสามารถพัฒนาฟีเจอร์ใหม่ได้เร็วขึ้น ซึ่งการพัฒนาฟีเจอร์ใหม่ได้เร็วขึ้นนะครับมันก็คือการที่เรามี lead time to market น้อยลง ถ้ามี lead time to market น้อยลง ก็คือการที่เราของไปถึงมือ customer ได้เร็วขึ้นทำให้ business ของเราดีขึ้น นั่นหมายความว่าบริษัทของเราจะกำไรมากขึ้นถูกไหมครับ ในคอร์สนี้สอนเกี่ยวกับว่า Microservice มีความเป็นมายังไง เกิดขึ้นมาได้ยังไง และเราจะพัฒนา Microservice ยังไง เราจะแบ่ง Service ออกเป็น Service ย่อยๆยังไง หลังจากนั้นทุกคนจะได้ลองพัฒนา Microservice ตั้งแต่เริ่มต้นดีไซน์ตัว Service เลยออกมาเป็น Microservice แล้วก็ลองทำ testing ลองทำ deployment ดูนะครับผม คนที่เหมาะที่จะเรียนคอร์สนี้ก็คือคนที่ถ้าเข้าใจโค้ดในประมาณหนึ่งมาแล้วจะดีมากเลยครับ เช่นอาจจะมีประสบการณ์การทำงานตัว Monolith มาก่อน หรือทำงานเว็บไซต์ขนาดเล็กมาก่อน และอยากมาลองทำตัว Microservice ดูนะครับ อันหลักๆเลยในคอร์สนี้ก็จะใช้ภาษา Go นะครับผมในการพัฒนาตัว Service ขึ้นมา แล้วก็ใช้ Docker และ Kubernetes นะครับผมรายละเอียดคอร์สคร่าวๆก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมถ้าทุกคนพร้อมแล้วเราไปเริ่มต้นเรียนกันได้เลยครับ